เจอแล้ว ผึ้งหลวง หรือว่าผึ้งดอกข้าวรังแรกของปี อยู่ในสวนลำไยดอกข้าว
ผึ้ง
ได้มา อาศัยอยู่ในสวนลำไย
เป็นผึ้งดอกข้าวที่มาประจำทุกๆปี
ของลุงวัด
จะอยู่ในบริเวณแถวๆบนสวนก็ลักษณะห้างก็คงบ่ใหญ่ต่อใดแต่เป็นผึ้งหลวง ตัวใหญ่
ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไปลุงวัดเกิดเมิน กีได้ปาท่านผู้ชมมา ดูบรรยากาศ ของ ท้องทุ่งนา ตอน แดดออกเจ้าเจ้า ก็ช่วงของปลายฝนต้นหนาว เข้าในนาก็จะเริ่ม ออกห่วงแปลว่าเริ่ม พด ช่วงนี้ก็จะมีผึ้งดอกข้าวหรือว่าผึ้งหลวง จะมาหา เกสรของข้าว ในนา เป็นประจำทุกๆปี ในบริเวณบ้านของลุงวัด ในคลิปนี้ลุงวัดก็จะพาท่านผู้ชม ไปตวยหาผึ้งหลวง ในแต่ละปีก็จะมีประมาณสัก สิบกว่ารังขึ้นไปในบริเวณบ้านของลุงวัด เขาจะมากันทุกๆปีในช่วงนี้ การต้วยหาผึ้งหลวง หรือว่าผึ้งดอกข้าว จะเป็นอย่างไร ขอให้ท่านผู้ชม ติดตาม ไปตวยหา หรือว่าไปเสาะหาผึ้งดอกข้าว ลุงวัดพร้อมๆกัน วัดก็จะได้ปลาท่านผู้ชมมาในสวนของลุงวัด เพื่อมาตวยหา ผึ้งดอกข้าว ที่ลุงวัดว่า จะหันว่า แม่ของผึ้งดอกข้าว กำลังมาหาเกสร เขาจะหันว่าผึ้งดอกข้าวมาหาเกสรของ ดอกหญ้า ก็ตัวใหญ่ ก็จะกลายเป็นการหาน้ำหวาน ไม่ว่าจะลอง ตัวดู ว่า ผึ้งหาน้ำหวานไปทางทิศทางใด
เป็นผึ้งหลวง ผึ้งหางใหญ่ ที่มาคอยหาน้ำหวานหรือว่าเกสร ในดอกหญ้า การหาน้ำหวานดอกไม้ หรือว่าดอกหญ้าก็จะ หาบริเวณที่ใกล้เคียง ซึ่งก็จะบ่ไกลจากห้างตอนใด ก็เป็นดอก หญ้าธรรมชาติ หามันเป็นดอกหญ้าธรรมชาติ คิดว่าลุงวัดคิดว่าคงจะบ่ไกลจาก ห้างที่ผึ้งอยู่ตัวใด ในสวนลุงวัดก็จะมี ดอกที่ให้ผึ้งมา เอาเกสรอยู่นัก ว่าลุงวัดจะบัตัดหญ้าในช่วงนี้เพราะว่า จะได้เป็นอาหารหรือว่าเป็นน้ำหวานให้กับผึ้ง ปืนผึ้งหาง ตัวใหญ่ ก็ลุงวัดดูมาหลายตัว ทางก็คงข้ามน้ำไป ตรงสวนลำไย ฝั่ง ของปูน เดี๋ยวเราจะลองไปโตยพอหาคำหนึ่ง ก็เป็นห้างแรก ของปี ที่ผึ้งดอกข้าว ได้มา อาศัยอยู่ในสวนลำไยของลุงวัด ปกติเขาจะมีหลายๆ ห้างอยู่ แต่หางนี่กำลังมา ก็ในช่วงของดอกเข้าบาน ก็จะมีผึ้งหาง มาคอยเอาน้ำหวานของ ดอกเข้าแล้วก็พวกหญ้าแถวบริเวณสวน ข้างๆบ้านของลุงวัด หลายสิบหางอยู่ ก็คงยังบ่ได้เอาเตื่อ ผึ้งหางนี้ ว่าดูลักษณะของหางก็ยังบ่มีไข่หรือว่ามีน้ำหัวคงมาอยู่ใหม่ๆ เดี๋ยวลุงวัดจะรอ ให้มันมีไข่หรือว่ามีน้ำหวานก่อน แล้วว่าจะพาท่านผู้ชมมา เก็บไข่ผึ้ง กับน้ำหวาน อันนี้กำหนึ่ง เมื่อลุงวัด ตัวผึ้งงานเข้ามาในป่าหญ้า ก็หันผึ้งงานบินเข้ามาใน พุ่มหญ้าตรงบริเวณนี้ คิดว่ารังผึ้งหลวง หรือว่าผึ้งดอกเข้าคงจะอยู่บักไก่ เมื่อสำรวจดูลุงวัดก็ปะ หางในพุ่มหญ้า ก็ติดไม้ต่ำๆแต่เป็นห้างที่บ่ปอใหญ่ เป็นผึ้งหลวง เหมือนกันแต่ห้างบ่ปอใหญ่ต่อใด เป็นผึ้งดอกเข้าที่มาประจำทุกๆปี จะอยู่ในบริเวณแถวๆบนสวนหรือว่าในป่าหญ้าเราจะไปหาเกสรเข้าหรือว่าเกสรดอกหญ้าตามใกล้ๆมาสะสมไว้ เดี๋ยวลุงวัดจะลองเข้าไปดู ใกล้ๆก่อน ก็ลักษณะหางก็คงบ่ใหญ่ต่อใดแต่เป็นผึ้งหลวง ตัวใหญ่ ก็การเอาก็คงน้ำหวานหรือเอาไข่ตัวอ่อนก็คงได้เอาตอนกลางคืน เพราะตอนกลางวันก็จะมี ชาวบ้านเปิ่น ออกมาทำไร่ทำสวน ถ้าเราเอาเกิดแม่ผึ้งตื่นก็จะเป็นอันตราย ต่อเปิ่นที่เข้ามาทำไร่ทำสวนฉะนั้นถ้าลุงวัดจะเอาก็คงต้องเอาเป็น เวลากลางคืน การไปหา ผึ้งดอกเข้า หรือว่าผึ้งหลวง ที่ในละแวกบ้านของลุงวัด ก็ได้ปะอยู่ สองหาง ที่ลุงวัดได้ปาท่านผู้ชม ไปตวยหาพอ ก็เป็นผึ้ง ดอกเข้าหรือว่าผึ้งหลวงที่มาอยู่อาศัยประจำ ทุกๆปีในละแวกบ้านของลุงวัด ก็ผึ้งก็จะได้ไปหา ดอกน้ำหวานดอกเข้าแล้วก็พวกดอกหญ้า ในการเลี้ยงตัวอ่อน แล้วก็เก็บน้ำหวาน ก็หากวันใด ลุงวัด จะได้ไปเอาน้ำหวานหรือว่าไปเอาตัวอ่อนของผึ้ง ลุงวัดก็จะพาท่านผู้ชมไป ชมแหมครั้งหนึ่ง สำหรับการหาผึ้งหลวง ในครั้งนี้ลุงวัตรก็ต้องขอ ขอบคุณ ท่านผู้ชมจัดนักจัดหลาย ที่ติดตามรับชมในช่องของลุงวัตรเกิดเมิน ก็ขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำ วิดีโอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแฮม ต่อๆไป ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณ จัดหนักครับ